งอ่ะนะฮะไม่รู้ไปเตะบอลอยู่แถวไหนไม่มาแล้วมอบหมายให้พี่โบ้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แรมโบ้ดรเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายก พี่โบ้เนี่ยก็เล่นแต่หวยใต้ดิน นะฮะกับตีดัมมี่ผมก็ไม่รู้ว่าพี่โบ้นี่จะมีแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาสลากแพงให้กับพี่น้องประชาชนได้หรือเปล่านี่ก็เชิญใครมาบ้างเนี่ยฮะคุณสมภาสนินพันธ์ที่ปรึกษาปลัดสำนักนายกพลเอกสุรพลตาปนานนท์ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกคุณจิรศักดิ์น้อยก่ำนะฮะจากตัวแทน
อืม
ค้าลอตเตอรี่รายย่อยที่จังหวัดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีใครบ้างที่ที่ให้มา ให้มาช่วยเนี่ยพันโทหนุน สันสนาคมผอ.โอ้เดี๋ยวนี้เป็นผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ฮะ สมัยคุณทักษิณก็เอาตำรวจนะฮะ
ท่านเพิ่ง ค่ะ
สมัยพลเอกประยุทธ์ก็เอาทหารมานะ
ท่านเพิ่งมารับตำแหน่งไม่นานด้วยค่ะ
นี่มันถึงแก้ไม่ได้ไงฮะอืมนี่คุณ
ค่ะ คุณลวรณแสงสนิทค่ะอันนี้ประธานบอร์ด
ลวรนแสงสนิท
ประธานบอร์ดกองสลาก
อันนี้
ท่านเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตด้วยค่ะ
อาธิบดีสรรพสามิตนะฮะ
ค่ะ
ประธานกองสลากประธานบอร์ดนะครับนี่ฮะดู
อ่า อ่า
แค่นี้
ใช่ เท่านี้แหละ
อ่า เออไม่มีเสียงพี่โบ้เหรอมีเสียงพี่โบ้ไหมฮะ ระหว่างประชุมฮะ มีครับอ่าเชิญฮะ
ประชุมก็เลยมีความเห็นว่าเพื่อแก้ไข ปัญหา นะทั้งระบบให้เกิดความยั่งยืนนะครับให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็ให้เป็นรูปธรรม เอาปัญหาทุกปัญหาที่มีอยู่ในขณะนี้ในซึ่งเราทราบอยู่ว่ามีการไปขายแพงช่อฉนหลอกลวงต้มตุ๋นแล้วก็ถึงขนาดมี มีวิบากกรรมก็คือการ ถูก การ ฆ่ายกครอบครัวซึ่งเราทราบข่าวอยู่ในกรณีของสจดำซึ่งเป็นเรื่องที่เรา เสียใจเป็นอย่างยิ่งก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อะไรต่างๆที่มีการดำเนินคดีที่ ดี เอส ไอ ลงไปตรวจสอบอยู่ในขณะนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากปัญหาอะไรทำไมถึงยัง ควบคุมราคาไม่ได้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีบัญชาให้ท่านรัฐมนตรีและ ซึ่งท่านรัฐมนตรีเป็นประธานอนุในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ประชาชนอยู่แล้วนะครับก็เลยอยากจะท่านอนุชานาคาสายก็เลยได้มอบให้ผมเนี่ยนะครับเชิญตัวแทนนะครับผู้ค้าสลากมานั่งคุยกันในวันนี้ในวันนี้เนี่ย
อ่ะพี่โบ้พูดถึงคดีสจดำ
เออใช่ค่ะค่ะ
ที่ชัยภูมิใช่ไหมฮะแล้วก็พี่บาสนะฮะสมรักคำสิงห์ใช่ไหมเรื่องของโควต้าลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการโกงกันนะฮะแล้วก็มีการเป็นเล่นเป็นแชร์ด้วยนะฮะเนี่ยฮะพูดถึงโควต้าฮะเมื่อสักครู่นี้น้องมิวพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหา
ค่ะ